สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเมื่อนึกถึงคุณเขารู้สึกยังไง เมื่อนึกถึงคุณเขามีความรู้สึกว่า ตัวเขาอะ ต้องพยายามทำหลายสิ่งหลายอย่าง พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นพยายามพัฒนาตัวเองพยายามที่จะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณคือเรามองว่าเขาค่อนข้างคิดมากเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะแล้วก็ น่าปกป้องน่าทนุถนอมแหละแล้วตัวเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนคนนั้นที่สามารถดูแลสามารถ take care แล้วก็เป็นคนที่ให้คุณเนี่ยพึ่งพิงพึ่งพาได้เขาก็เลยรู้สึกว่าคล้ายๆกับมีความกดดันตัวเองอะ ไม่ใช่ว่าคุณไปกดดันเขานะคะแต่ว่าเป็นตัวเขาเองเนี่ยแหละที่ไปกดดันตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันต้องทำอย่างนั้นฉันต้องทำอย่างนี้ฉันต้องดีขึ้นฉันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณและเขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณตัวเขาอ่ะมีความกังวลมากๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าเรามองว่าเขาอ่ะยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอยังรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรยังรู้สึกว่าตัวเองยังด้อยเหมือนเป็นการด้อยค่าตัวเองอ่ะทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยแต่เขาคิดไปเองเขาคิดเองเออเองแล้วเขาก็ ตัดสินใจเองว่าไม่ได้ฉันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ฉันต้องดีกว่านี้สิฉันถึงจะคู่ควรฉันถึงจะอยู่ในชีวิตของเขาได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและคู่ควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าฉันยังเป็นแบบนั้นไม่ได้ฉันก็คงแบบไม่มีหน้าไปยืนอยู่ข้างเขาหรือว่า ไม่สามารถเป็นคู่ของคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหนเขาคิดยังไงอีกเขารู้สึกยังไง เขาทุกอย่างที่เขาทำอ่ะจริงๆอ่ะเพราะเขารักคุณนะคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างเก็บกดค่อนข้างคิดมากเขาไม่ได้บอกคุณนะว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วอ่ะให้รู้ไว้เลยว่าเขากังวลกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากๆเลย เขาอาจจะดูแบบนิ่งๆเงียบๆนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยทำอะไรแต่จริงๆอ่ะเขาทำเยอะมากนะแล้วเขาเก็บกดมากๆด้วยเขา จริงๆมันออกเป็นแนวความรู้สึกอึดอัด ไม่ใช่ว่าอึดอัดเพราะคุณแต่มันเป็นความคิดหรือความ อย่างที่บอกอะว่าเขาไปด้อยค่าตัวเองอะ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เขาคิดเองเออเองว่าเขาไม่ดีเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดเองนะคะอึดอัดที่ตัวเองเป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจตัวเอง ทีนี้เขาพยายามที่จะ ไม่พูดไม่บอกพยายามที่จะเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจ ของเขาเองคนเดียวแล้วพยายามที่จะค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆพัฒนาตัวเอง สิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเขาทำเพื่อคุณ เขารู้สึกอยากจะจริงจังกับคุณมากๆไม่ใช่แค่อยากหรอกจริงๆอ่ะเขาอ่ะจริงจังกับคุณมากๆเลย นะคะจริงจังเหมือนมีความรู้สึกว่าตัดสินใจแล้วด้วยว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่คือคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยอยากจะสร้างอนาคตด้วยอยากจะสร้างชีวิตคู่อยากจะอยู่กินด้วยกันอยากจะเป็นครอบครัวอยากจะมีอนาคตร่วมกันคือคิดแพลนอะไรเอาไว้มากมายในหัวแล้วแล้วก็เหมือนแบบคิดแล้วตัดสินใจแล้วแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จด้วย จริงๆแล้วอ่ะเขามองไปเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณแล้วนะเขาต้องการสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณน่ะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตตลอดตลอดไปถ้าเป็นไปได้นะคะก็คืออยู่ด้วยกัน เนี่ยค่อยๆสร้างอะไรไปด้วยกัน แล้วเขาอ่ะ อยากจะเป็นคนที่ มีมากพอที่จะ support คุณ ตัวเขาเองตอนนี้เรามองว่าเขาอาจจะมีความกังวลในเรื่องหลักๆเลยนะเรื่องงานเรื่องเงินเขาอยากจะเป็นคนที่หน้าที่การงานมั่นคงตอนนี้เขาเหมือนแบบทำงานเยอะมาก เขาไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวด้วยเขาทำมากกว่าหนึ่งอาชีพอะค่ะแล้วเขามีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางเพราะเขารู้สึกว่างานเดียวอาชีพเดียวอะมันไม่พอ แล้วเขาเองต้องการความมั่นคงต้องการที่จะเป็นคนที่ มีฐานะอาชีพการงานที่มั่นคง ตอนนี้เขายังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เขายังไม่ได้เป็นแบบนั้นเขายังไม่ดีพอไอ้คำว่าไม่ดีพออ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวนะจริงๆมันเป็นเรื่องของเรื่องอื่นๆด้วยอาจจะเป็นลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างด้วยที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแต่หลักๆเลยอ่ะเรามองว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะที่เขาค่อนข้างจะกังวลมากๆ เขาอยากจะ เป็นคนที่ดูดีในสายตาคุณและเป็นคู่ที่คุณสามารถจะ อวดคนอื่นได้อะแบบเวลาพูดถึงแฟนพูดถึงเขาเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ กล้าพูดกล้าบอกว่าคนนี้เป็นแฟนของคุณแล้วแบบสามารถที่จะอวดกับคนอื่นๆได้ว่าเฮ้ยแฟนคุณมีดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะเป็นแบบนั้นอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่าง อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะเติบโต อยากที่จะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานและการเงิน และก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณ สร้างอะไรหลายๆอย่าง สร้างสรรค์ สร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ ที่ขอเป็นความรู้สึกในเรื่องของความรักบ้างสิ โอ้เขารักคุณมากค่ะ เนี่ยพอถามถึงความรู้สึกในเรื่องของความรัก King of Cup ก็ออกมาเลยอะค่ะ เขารักคุณมากนะ ไม่อย่างนั้นนะเขาไม่คิดจะทำอะไรเพื่อคุณขนาดนี้หรอก เขารักคุณมากแล้วก็มีคุณอยู่ในแผนการในอนาคตของเขา คือเขามองเห็นแล้วอะนะคะ เนี่ยเราชัดเจนมากๆด้วย เหมือนเขาตัดสินใจไปแล้วด้วยนะคะ ว่ายังไงก็ต้องคนนี้ ยังไงก็อนาคตของเขาต้องมีคุณอยู่ตรงนี้ เขาจะทำทุกอย่างทำทุกสิ่งทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าถามว่ารักคุณมากแค่ไหน รักมาก ตอบได้คำเดียวว่ารักมากเลย ตอนนี้ คุณเป็นคนที่เขารักแน่นอน และเป็นคนที่เขาเลือก เป็นคนที่เขาจริงจังด้วย โอเคนะคะ ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ